Access เวอร์ชันนี้สามารถที่จะสร้างฟอร์มที่แสดงข้อมูลรูปของชาร์ตได้นะครับ เมื่อต้องการที่จะสร้างชาร์ตนะครับ เพียงแต่คลิกที่ New แล้วเลือก Chart Wizard นะครับ จากนั้นให้เลือกตารางที่เราจะนำมาสร้างฟอร์มขึ้นมานะครับ กรณีนี้ผมจะเลือกเป็น Payment นะครับ โดยจะให้ฟอร์มนี้แสดงค่าผลรวมรายรับที่ได้มาจากค่าบริการแต่ละประเภทนะครับ จากนั้นคลิกที่ปุ่มโอเคครับ ตัว wizard ก็จะให้เราเลือก field ที่เราจะนำไปสร้างเป็นแผนภูมินะครับ ซึ่งกรณีนี้มีอยู่2 field นะครับ ก็คือ Payment Type ID ที่กำหนดประเภทของค่าบริการที่ได้นะครับ จากนั้นก็คือ Payment Amount ที่ใช้สำหรับหาผลรวมของรายได้แต่ละประเภทนะครับ เมื่อเลือกแล้วนะครับ คลิกที่ปุ่ม next ต่อไป ตัว wizard ก็จะให้เราเลือกลักษณะชาร์ตที่เราต้องการนะครับ หลังจากเลือกแล้วนะครับ คลิกที่ปุ่ม next ครับ ตัว wizard ก็จะมีหน้าจอให้เราดูเป็นตัวอย่างนะครับ เช่น preview chart ก็จะมีลักษณะชาร์ตตัวอย่างให้เราดูนะครับ ใน2ส่วนนี้นะครับจะเป็นส่วนที่กำหนดสูตรในการแสดงผลนะครับ ซึ่งที่ผมกล่าวไว้แต่แรกนะครับ ผมต้องการผลรวมของรายได้ที่มาจากค่าบริการแต่ละประเภทนะครับ สามารถแก้ไขได้โดยการดับเบิลคลิกครับ ซึ่งตัว wizard จะกำหนดไว้ที่ sum ให้เราอัตโนมัติเรียบร้อยแล้ว เราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้นะครับ เมื่อเราต้องการลักษณะชาร์ตที่มีรูปแบบอย่างอื่น เมื่อเลือกแล้วนะครับ เราก็คลิกที่ปุ่ม next ต่อไป จากนั้นตัว wizard ก็จะให้เราตั้งชื่อชาร์ตที่เราจะแสดงบนฟอร์มนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นแผนภูมิแสดงรายได้จากแต่ละประเภทนะครับ เมื่อตั้งแล้วนะครับ คลิกที่ปุ่ม Finish ก็จะเห็นว่าตัว wizard นั้นก็สร้างฟอร์มให้เราเสร็จแล้วนะครับ โดยมีข้อมูลแบ่งเป็น2กลุ่มนะครับ ก็คือค่าบริการจากรายได้ประเภทที่ 1 นั้นรวมแล้ว 40 บาทนะครับสำหรับประเภทที่ 2 นั้นคือ 10 บาท ซึ่งเปรียบเทียบได้กับข้อมูลที่อยู่ในตาราง Payment ตัวนี้นะครับ ผมจะเปิดให้ดู ในส่วนที่เป็นค่าบริการจอดรถนะครับ ก็จะมีรวมกันแล้วได้ 40 บาทใช่ไหมครับ และส่วนที่เป็นค่าล้างรถก็คือ 10 บาท ก็คือข้อมูลตามนี้นะครับ สมมติว่าผมเปลี่ยนตัวนี้เป็น 100 บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะสูงขึ้นถึง 100 บาท เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ผมต้องเซฟฟอร์มนี้เก็บไว้ก่อน แล้วก็ปิดไปนะครับ ผมเปลี่ยนเป็น 100 บาท และเมื่อผมเปิดฟอร์มเดิมขึ้นมาใหม่นะครับ ก็จะเห็นว่าลักษณะ ชาร์ตนั้นก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ตามข้อมูลที่มีอยู่ใน ตาราง Payment นั่นเอง